ชื่อว่าวงละอ่อน วงละอ่อน เกิดจากการรวมตัวของเด็กนักเรียนหกคน จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ละอ่อน เป็นภาษาของภาคเหนือ แปลว่าเด็กๆ คนที่มีอายุน้อยกว่า และเป็นชื่อประเพณีวันรับน้องของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ซึ่งเป็นประเพณีรับน้องระดับชั้น ม หนึ่ง ที่จัดโดยรุ่นพี่ปีหนึ่งและ ม หก ในปีนั้นๆ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายการวิทยุฮอตเวฟได้จัดงานประกวดวงดนตรีระดับมัธยมศึกษา ชื่อ Hot Wave Music Award ขึ้นเป็นครั้งแรก วงละอ่อนจึงได้เข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับรางวัลชนะเลิศ จากจำนวนวงดนตรีจำนวนมากที่เข้าร่วมแข่งขัน ทำให้วงละอ่อนได้รับการเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด มิวสิกบัค และออกอัลบั้มแรกในชื่อละอ่อน โดยมีเพลงดังคือเพลงได้หรือเปล่า และนิดนึงพอ นิดนึงพอบรรเลงและขับร้องโดยวงละอ่อน แต่เป็นรุ่นที่สอง นักร้องนำคือ ปั้น เจษฎา ที่เข้ามาแทนตำแหน่งของตูน อาทิวรา เพื่อประกอบเรื่องเทพนิยายนายเสนาะ ปัจจุบันปั้น เจษฎา เป็นสมาชิกวงแดชเชอร์ นอกจากนี้เพลงนิดนึงพอยังมีเวอร์ชั่นที่บรรเลงและขับร้องโดยวง Friday Friday I'm in Love อีกด้วย เป็นการรวมตัวของนักดนตรีส่วนหนึ่งของวงละอ่อน ซึ่งเคยชนะเลิศการประกวด Hot Wave Music Award ครั้งที่หนึ่ง และมีผลงานมาแล้วถึงสองอัลบั้ม หลังจากนั้นสมาชิกในวงก็ได้แยกย้ายกันไปเรียนต่อ ตามความถนัดของแต่ละคน ทำให้วิถีการดำเนินชีวิตแตกต่าง และห่างกันไปโดยไม่ตั้งใจ จนกระทั่งตูน นักร้องนำของวงได้หวนกลับมาสนใจเล่นดนตรีอีกครั้ง และเริ่มแต่งเพลงอีกครั้ง จากนั้นไม่นานก็ได้เผามาช่วยงานเพลง และปิ๊ดก็กลับมาช่วยทำงานเพลงในรูปแบบใหม่ และเปลี่ยนชื่อวงเป็น BODYSLAM ซึ่งแนวดนตรีได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สมาชิก หนึ่ง อธิวราคงมาลัยตูน นักร้องนำ มือกีตาร์โปร่ง สอง ธนดล ช้างเสว ปิ๊ด เบส คอรัส สาม สุชัด จันอิฟ ฉัตร มือกลอง สี่ ธนชัย ตันตกุลยอด มือกีตาร์ อดีตสมาชิก ณัฐพล พันเชษฐ์ เภา มือกีตาร์ หลังจากแยกจาก BODYSLAM ณัฐพลออกอัลบั้มเดี่ยว ในอัลบั้มชื่อ Present Perfect สังกัดค่ายสนามหลวง ในเครือแกรมมี่ มีเพลงฮิตเช่น คนไม่มีปีก ไปซ้ำมา ที่มาของชื่อ BODYSLAM จากคำอธิบายของพวกเขาเองที่มาจากชื่อนี้ มีท่าทางหนึ่งของมวยปล้ำ แต่ถ้าแปลความหมายตรงตัว Body แปลว่าร่างกาย Slam คือการทุ่ม เมื่อพอมารวมตัวกันเป็น BODYSLAM ก็หมายถึงการทุ่มตัว คือการทำงานเพลงกันเต็มที่แบบทุ่มสุดตัว ประวัติของ BODYSLAM ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ